ย้อนรอย The Great Inflation เหตุการณ์เงินเฟ้อครั้งใหญ่ในสหรัฐอเมริกา
Is talking about inflation.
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 ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ประเทศสหรัฐอเมริกานั้นเคยเผชิญกับเหตุการณ์เงินเฟ้อครั้งใหญ่ ซึ่งเป็นผลมาจากการดำเนินนโยบายทางการเงินที่ผิดพลาด บวกกับการถูกซ้ำเติมด้วยวิกฤตน้ำมัน ส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกานั้นเคยพุ่งขึ้นไปสูงถึง สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยทั่วไปแล้วนะคะ หากเราพูดถึงเรื่องเงินเฟ้อ ก็จะเป็นสัญญาณที่บอกนะคะว่าเศรษฐกิจนั้นกำลังฟื้นตัวค่ะ แต่ว่าในขณะนั้นนะคะ เงินเฟ้อที่ปรับตัวขึ้นมาสูง แต่เศรษฐกิจโดยรวมของสหรัฐอเมริกานั้นยังอยู่ในภาวะตกต่ำ คนว่างงานเป็นจำนวนมาก ซึ่งบรรยากาศเหล่านั้นเนี่ยนะคะ ก็คล้ายๆกับสภาพเศรษฐกิจของบางประเทศในตอนนี้ และสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้เราก็ได้ยินคำเรียกกันว่า stagflation วันนี้อยากชวนทุกคนลองมาย้อนเวลาไปดูกันค่ะว่า The Great Inflation เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นและจบลงได้อย่างไร รวมไปถึงเราจะเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นั้นได้บ้าง ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit ย้อนกลับไปภายหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง เศรษฐกิจในอเมริกานั้นได้ชะลอตัวลงอีกครั้ง โดยรัฐบาลสหรัฐอเมริกาในช่วงนั้นเนี่ยกังวลค่ะว่าภาวะเศรษฐกิจตกต่ำหรือว่า The Great Depression ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ จะกลับมาซ้ำรอยเดิม ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ทำให้ชาวอเมริกันนั้นตกงานกันเป็นจำนวนมาก จนมีอัตราการว่างงานสูงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ ทำให้ในระหว่างช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า สมัยของประธานาธิบดีลินดอน บี จอห์นสัน สภาคองเกรสจึงให้ความสำคัญกับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยให้มีการส่งเสริมการจ้างงานและการผลิต รวมถึงต้องจัดให้มีการประสานงานกันที่มากขึ้นระหว่างนโยบายการเงินและการคลัง ด้านหนึ่งนะคะสำหรับนโยบายภายในประเทศอเมริกาตอนนั้น เขาใช้คำว่า The Great Society หรือว่าการสร้างสังคมที่ยิ่งใหญ่ เพื่อให้เศรษฐกิจภายในสหรัฐอเมริกาเองนั้นกลับมาเฟื่องฟูกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ในอีกมุมหนึ่งที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันไปนะคะ ก็คือการใช้เงินเพื่อที่จะสกัดกั้นลัทธิคอมมิวนิสต์ที่กำลังแผ่ขยายตัวในสงครามเวียดนาม และเพื่อให้ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นพร้อมกันได้ กระทรวงการคลังและคุณวิลเลียมมาติน ซึ่งในเวลานั้นดำรงตำแหน่งเป็นประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า Fed นะคะ ก็เลยใช้นโยบายขาดดุลการค้า หรือพูดง่ายๆก็คือเลือกที่จะใช้จ่ายเงิน แล้วก็ก่อหนี้ของรัฐบาลจำนวนมหาศาลค่ะ จนเข้าสู่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ในสมัยของประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสัน และประธาน Fed คนใหม่อย่างคุณอาร์เธอร์เบิร์นส์ ในยุคนี้นะคะ รัฐบาลก็ยังคงดำเนินนโยบายแบบขาดดุลอีกเช่นเคย จนทำให้อัตราเงินเฟ้อนั้นเริ่มก่อตัวสูงขึ้นจาก หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เป็น หกเป ปอร์เซ็นต์ ความจริงแล้วนะคะ การใช้นโยบายที่จะทำให้อัตราเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกานั้นสูงขนาดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ หากสหรัฐอเมริกานั้นยังคงผูกกับระบบที่ชื่อว่า Bretton Woods Bretton Woods คืออะไร ก็ต้องบอกว่าสำหรับใครหลายๆคนที่ติดตามเรื่องนี้มาก็จะทราบว่ามันเป็นระบบการเงินที่ให้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยผูกกับทองคำเพียงสกุลเดียว ที่อัตราแลกเปลี่ยนคงที่ สามสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อทองคำหนึ่งออนซ์นะคะ แล้วก็ให้สกุลเงินของประเทศต่างๆเนี่ยมาผูกกับสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐด้วยค่าคงที่อีกทีหนึ่ง โดยให้ประเทศต่างๆนั้นสามารถนำสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนี้เนี่ยไปแลกเปลี่ยนเป็นทองคำได้ตามที่เขาต้องการ แต่หลังจากที่สหรัฐอเมริกานั้นนะคะจำเป็นต้องพิมพ์เงินออกมาเพราะว่าขาดดุลการค้าอย่างหนักค่ะ ก็เลยทำให้ปริมาณเงินสกุลเงินดอลลาร์ที่มีอยู่ในระบบเนี่ยนะคะมากกว่าปริมาณทองคำมาก จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประธานาธิบดีนิกสันก็เลยออกมาประกาศยกเลิกระบบการผูกสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐกับทองคำและมีการประกาศลดค่าเงินดอลลาร์สหรัฐลง และกลุ่มประเทศที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากเรื่องนี้เลยนะคะ ก็คือกลุ่มประเทศในตะวันออกกลางที่มีการขายน้ำมันออกมาในรูปของสกุลเงินดอลลาร์ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อดอลลาร์สหรัฐเนี่ยลดค่าลงนะคะ เงินที่เขาขายน้ำมันไปได้ เมื่อรับกลับมาเป็นดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีมูลค่าลดลง ก็เท่ากับว่ารายได้ส่วนนั้นของกลุ่มประเทศตะวันออกกลางก็จะหายไปทันที นอกจากนั้นแล้วนะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรืออีก สอง ปีต่อมา ก็เกิดอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญค่ะ ซึ่งเป็นสงครามความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและชาติอาหรับอย่างซีเรียและอียิปต์ โดยในสงครามครั้งนั้นสหรัฐอเมริกาเลือกที่จะสนับสนุนฝ่ายอิสราเอลค่ะ อเมริกานั้นส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้คิดเป็นมูลค่าในปัจจุบันเนี่ยมากกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท ซึ่งจุดนี้เองก็ทำให้ชาติอาหรับยิ่งไม่พอใจอเมริกานะคะ กลุ่มประเทศโอเปกซึ่งนำโดยซาอุดิอาระเบียในเวลานั้นจึงตัดสินใจตอบโต้ด้วยการหยุดส่งน้ำมันดิบให้สหรัฐอเมริกาและประเทศพันธมิตร หรือที่เรียกกันว่า Oil Embargo โดยราคาน้ำมันดิบนั้นถ้าปรับเป็นค่าเงินปัจจุบันนะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ราคาน้ำมันดิบจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล แต่พอ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ หลังจากเกิดเรื่องนี้เนี่ยราคาน้ำมันดิบก็พุ่งขึ้นมากลายเป็น หกสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลกันเลยทีเดียว ในช่วงนั้นนะคะต้องบอกว่าสหรัฐอเมริกานั้นถือเป็นประเทศที่บริโภคน้ำมันสูงที่สุดในโลก คิดเป็นสัดส่วนถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าสหรัฐนั้นจะมีประชากรแค่ หกเปอร์เซ็นต์ ของโลกเท่านั้นนะคะ สาเหตุสำคัญของการบริโภคน้ำมันมากขนาดนี้เนี่ยหลักๆแล้วก็มาจากการที่เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานั้นกำลังขยายตัวอย่างมาก มีการสร้างทางหลวงนะคะ รวมไปถึงอุตสาหกรรมยานยนต์ในอเมริกาก็เติบโต สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานั้นเนี่ยนะคะก็คือเมื่อราคาน้ำมันเบนซินเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้น้ำมันตามปั๊มเนี่ยเริ่มขาดแคลนนะคะในเวลานั้นต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะว่าคนอเมริกันที่ขับรถเนี่ยนะคะเขาจะไม่สามารถเติมน้ำมันได้ตามปกติค่ะถ้าใครที่รถยนต์ลงท้ายด้วยเลขคู่ก็จะสามารถเติมได้ในวันคู่ส่วนทะเบียนรถไหนที่ลงท้ายด้วยเลขคี่ก็จะเติมได้ในวันเลขคี่เท่านั้นนะคะและผลกระทบจากเหตุการณ์นี้นี่เองนะคะที่เป็นการเร่งตัวให้อัตราเงินเฟ้อในอเมริกาช่วงเวลานั้นพุ่งสูงขึ้นจาก หกเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาเพียงแป๊บเดียว และในช่วงที่เกิดวิกฤตน้ำมันเนี่ยในเวลานั้นรัฐบาลก็พยายามหาทางแก้นะคะโดยการออกกฎหมายมาควบคุมราคาสินค้าแล้วก็ค่าแรงเอาไว้ค่ะซึ่งก็สามารถกดได้นะคะในระยะเวลาที่เขาควบคุมนั่นแหละยกตัวอย่างเช่นเขาประกาศควบคุมราคาสินค้าแล้วก็ค่าแรง เก้าสิบ วันช่วงนั้นเงินเฟ้อก็ลงมาแป๊บหนึ่งนะคะแต่พอพ้น เก้าสิบ วันไปเนี่ยอัตราเงินเฟ้อก็เร่งตัวขึ้นมาใหม่ นอกจากนั้นนะคะประธานาธิบดีนิกสันในเวลานั้นเนี่ยก็ได้ออกกฎหมายใหม่ด้วยนะคะในการควบคุมการใช้ความเร็วของรถยนต์ให้อยู่ที่ แปดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากเดิมที่ในบางรัฐเนี่ยสามารถขับได้เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่อีกฟากหนึ่งอย่างโซนประเทศยุโรปเองก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ได้มีการออกมาตรการในการที่จะลดการใช้พลังงานลงอย่างเช่นหลายประเทศนั้นมีการจำกัดโควต้าการเติมน้ำมันรถยนต์ต่อคันเนเธอร์แลนด์ เบลเยียม และสวิตเซอร์แลนด์ ประกาศให้งดใช้รถในวันอาทิตย์ ฝรั่งเศสสั่งให้สำนักงานทุกแห่งปิดไฟส่องสว่างหลังสี่ทุ่ม แล้วก็ให้สถานีโทรทัศน์ทุกแห่งนั้นหยุดการออกอากาศหลังห้าทุ่มด้วย นอกจากนั้นสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษนั้นก็มีการจำกัดการใช้ไฟฟ้าในเชิงพาณิชย์ให้เหลือแค่สามวันต่อสัปดาห์ จากเรื่องราวทั้งหมดนี้นะคะก็เลยทำให้ตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เนี่ยมีอัตราเงินเฟ้อสูงถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ติดลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และอัตราการว่างงานก็สูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นสภาพเศรษฐกิจที่เงินเฟ้อสูงแต่เศรษฐกิจกลับไม่โตนะคะในเวลาเดียวกันเนี่ยสินค้าและบริการก็ราคาแพงนอกจากนั้นเนี่ยอัตราการว่างงานก็ยังสูงคนหางานทำยากนะคะก็เลยทำให้สภาพเศรษฐกิจในเวลานั้นเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า stagflation เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์อเมริกา ในที่สุด Oil Embargo ก็สิ้นสุดลงในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ จากการที่คุณเฮนรี่ คิสซิงเกอร์ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐอเมริกาได้เข้าพบกับกษัตริย์แห่งซาอุดิอาระเบียเพื่อเจรจาขอให้ยุติการหยุดส่งน้ำมัน ต้องบอกนะคะว่าหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ทำให้ Fed เองเนี่ยเลือกใช้นโยบายที่เรียกว่า stop go ค่ะ นั่นหมายความว่าจะเร่งๆหยุดๆนะคะ เพื่อที่จะบริหารจัดการทั้งอัตราเงินเฟ้อ แล้วก็เรื่องของอัตราการว่างงาน ทำให้อัตราดอกเบี้ยนโยบายในสหรัฐในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยเหวี่ยงไปเหวี่ยงมามากพอสมควร ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเบี้ยนโยบายอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เพิ่มขึ้นเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กลับลดลงมาเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ และปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เพิ่มขึ้นเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ลดลงมาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ และตลอด สิบ ปีที่ Fed นั้นปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยนะคะ แทนที่อัตราเงินเฟ้อและก็อัตราการว่างงานจะลดลง กลับไม่เป็นแบบนั้นเลยค่ะ เพราะว่าลูปที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ก็คือบรรดาคนที่ใช้แรงงานเนี่ยเขามองว่าเมื่อเงินเฟ้อยังสูงอยู่และในอนาคตค่าครองชีพของเขาต้องสูงขึ้น เขาก็มาต่อรองขอขึ้นค่าแรงนะคะ และเมื่อค่าแรงปรับตัวขึ้นเนี่ยก็เลยทำให้ราคาสินค้าและบริการปรับตัวสูงขึ้นตามไปด้วย อัตราเงินเฟ้อมันก็เลยไม่ลดลงสักที และเมื่อราคาสินค้าและบริการปรับตัวสูงขึ้น คนที่ใช้แรงงาน คนที่ทำงานก็มองอีกว่าในอนาคต เงินเฟ้อก็จะยิ่งสูงขึ้นไปกว่านี้ ก็กลับมาลูปเดิมในการขอขึ้นค่าแรงใหม่และเมื่อขึ้นค่าแรงใหม่ก็เลยทำให้ต้นทุนในการผลิตนั้นยิ่งสูงกลับขึ้นไปอีก แต่แล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า วิกฤตน้ำมันและ stagflation ก็เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สอง ในยุคที่มีการปฏิวัติในประเทศอิหร่าน ทำให้กำลังการผลิตน้ำมันลดลง และราคาน้ำมันดิบนั้นก็พุ่งขึ้นเป็นสองเท่า โดยราคาน้ำมันดิบที่ปรับเป็นค่าเงินปัจจุบันนั้นนะคะ ถ้าปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นั้นพุ่งสูงขึ้นถึงระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล และอัตราเงินเฟ้อในเวลานั้นก็สูงขึ้นจาก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงเมื่อคุณพอล วอลเกอร์เข้ารับตำแหน่งประธาน Fed คนใหม่ ถึงตรงนี้นะคะ ผู้กำหนดนโยบายหลายคนเนี่ยเริ่มมองเห็นตรงกันแล้วค่ะว่าทาง Fed เองนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้นโยบายการเงินแบบเข้มงวดมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะรักษาระดับราคาสินค้าให้คงที่ ก็คือเงินเฟ้อนั้นต้องไม่พุ่งสูงไปกว่านี้แล้วนะคะ แม้ว่าอาจจะทำให้เศรษฐกิจนั้นชะลอตัวลง ผู้คนตกงานเยอะขึ้น อัตราการว่างงานสูงขึ้นในระยะเวลาหนึ่งก็ตามจากอัตราเงินเฟ้อที่สูงเป็นประวัติการณ์ถึง สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ Fed นั้นต้องเลือกใช้ยาแรง เพื่อควบคุมปริมาณเงินที่ล้นอยู่ในระบบให้น้อยลง โดยอัตราดอกเบี้ยนโยบายเคยขึ้นไปสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เพราะว่าอัตราเงินเฟ้อซึ่งเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของอัตราดอกเบี้ยที่ปรับตัวขึ้นมาแบบนี้ ลดลงมาเหลือแค่เพียง หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่สิ่งที่ต้องแลกมานั่นก็คือเศรษฐกิจที่เข้าสู่ภาวะถดถอย และอัตราการว่างงานที่สูงขึ้นโดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง จี ดี พี ติดลบถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อัตราการว่างงานในปีนั้นก็สูงถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ และสูงขึ้นต่อถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยแปดสิบสาม แต่หลังจากนั้นเศรษฐกิจสหรัฐก็กลับมาเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้น เศรษฐกิจค่อยๆขยายตัว มีการจ้างงานเยอะขึ้น อัตราการว่างงานก็ต่ำลง อัตราเงินเฟ้อก็กลับมาอยู่ในระดับต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าในช่วงเวลานั้นนะคะ Fed ก็สามารถเรียกความเชื่อมั่นกลับมากับการทำนโยบายในการควบคุมเงินเฟ้อได้สำเร็จ และแน่นอนค่ะว่าเมื่อเงินเฟ้อควบคุมได้นะคะ ตัวประชาชนเองก็สามารถคาดการณ์ได้ค่ะว่าค่าครองชีพในอนาคตของตัวเองนั้นจะปรับตัวสูงขึ้นขนาดไหนยังไงนะคะ ก็เลยทำให้กลับมามีการจ้างงาน มีการวางแผนการผลิตกันอีกครั้งหนึ่ง เศรษฐกิจสหรัฐก็กลับมาค่อยๆเติบโตแบบยั่งยืน แล้วก็ถือว่าเป็นจุดจบของ The Great Inflation นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แน่นอนนะคะว่าวิกฤตน้ำมันทั้งสองครั้งที่เกิดขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จะเป็นตัวเร่งที่ทำให้อัตราเงินเฟ้อนั้นปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูสาเหตุสำคัญของจุดเริ่มต้นของเงินเฟ้อนี้ น่าจะมาจากการตัดสินใจดำเนินนโยบายทางการเงินที่ผิดพลาดและจากวิกฤตเงินเฟ้อในครั้งนั้นนะคะ ก็ทำให้ Fed หรือธนาคารกลางสหรัฐนั้นกลับมาทบทวนค่ะ แล้วก็เลือกที่จะใช้เป้าหมายเงินเฟ้อนะคะ หรือว่า target inflation รวมไปถึงดำเนินนโยบายทางการเงินอย่างโปร่งใสมากขึ้น และสิ่งสำคัญที่ต้องทำควบคู่กันไป ก็คือการสื่อสารให้ประชาชนนั้นเข้าใจในสถานการณ์ แล้วก็สามารถคาดการณ์ได้นะคะว่าในอนาคตทิศทางของอัตราเงินเฟ้อนั้นจะเป็นอย่างไรเพราะการคาดการณ์ของประชาชนนั้นนะคะ ถือเป็นจุดสำคัญค่ะ ที่จะเชื่อมโยงว่านโยบายทางการเงินที่ทางการตั้งใจดีไซน์ออกมานั้น จะให้ผลลัพธ์ตามที่ผู้กำหนดนโยบายอยากให้เป็นหรือไม่ และที่สำคัญนะคะ บทเรียนที่เราได้จาก The Great Inflation ที่ผ่านมาก็คือ ผู้กำหนดนโยบายนั้นอาจจำเป็นที่จะต้องมองภาพระยะยาวมากกว่าหวังผลประโยชน์แค่ระยะสั้น เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าปัญหาเหล่านี้เกิดการบานปลาย และสุดท้ายต้องกลับมาใช้ยาแรงก็อาจจะต้องจบลงด้วยภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่ยาวนาน ซึ่งเป็นการทำร้ายทุกคนในระบบเศรษฐกิจนั่นเอง
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย